อานะคะ ตามศักดิ์เนาะก็ขอให้อโหสิกรรม เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของลูกหลาน ในการทำการงานในการทำดำเนินชีวิตสืบไป แล้วก็ในโอกาสนี้ขอพรกับปู่ย่าตายาย และก็ลุงป้านาอาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับลูกหลานนะคะ ถ้ามีกรรมอันใดก็ขอให้อโหสิกรรมในวันขึ้นปีใหม่นะคะสาธุ
อายุดีมีแห้งหมดทุกคน
มาให้หน้าสงกร
รับ
นั่นเพื่อนั่นหาว่าสูงแต่ สูงแล้วก็นั่ง
เอาไปดูนี่ตรงกัน
เออวัยรุ่นนี้เนาะวัยรุ่น ไม่เข้าใกล้เลยวัยรุ่น
บ้า
เอาวันนี้มาหาพ่อเร็ว มาหาพ่อพี่แล้วไปกวนมาหนูมาเนี่ย
น้ำน้ำไม่
หาพ่อหนู
อ่าอ่าพวกสูงเรา
พลอยอยู่ไหนคะพลอยพลอยกี่ขันเนี่ย
ทำดีๆทำดี
ด้านหลังนู้นลูก
ไม่น่ารักนะแบบนี้
หลัง
เมลอนเร็วเมลอนเร็ว เมลอนเร็วข้างประตู ข้างประตู
ไปทางผิดเด้อ
ผู้ผา ระวังชนพี่เก่งระวังชนพี่เก่งมานี่ก่อน ผู้ผาไปใส่อ่ะ ปกติทุกปีก็หลายปีหายมากหลาย
แม่เดียวแม่เดียวเนี่ย สองแม่
ของแม่แม่ลูก
เรียงกันไป สีสองแม่
ไข่แข็งแรงมากเลยเนี่ย เรียกพ่อเรียกแม่เด็กแข็งแรง
เลยบ่น่ะ
ไปอุ้มหลาน มันได้เข่าเด้
ไม่ได้เป็นอุ้มหลาน มีหลานยังไง เขาจะเขียนแล้ว
เอาหมุนหมุนกันไปเลยก็เอา
ไป
คนไปเต้นหลาย
นี่
เต้นหมดเนี่ย
อุ้มหลานอุ้มหลานอุ้มหลาน
ไปใส่ลูกใส่หลานไปเรื่อยเรื่อยหลาน ไหลเท่มาก
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ไหมรุ่นใหญ่
โอ้
นี่บอมเนี่ย ขันเจ้าเรียกขัน
โอ้ขันหน่อย
ผมจะเอา
มันเมื่อยเห็นให้เนี่ย คือเรียกได้ว่าเมื่อย
ขันที่บ่มีมันน่ะ เอาเถอะเอา
แรงแรงคุ้มๆเนี่ย
คุณไม่ได้กระมัง
อ้าวการได้แล้วก็
เดี๋ยวรอมัน
อย่าเห็นน้องน้ำพิงอย่าทำน้อง ช่างเขาช่างเขามาเลย
เนี่ยนะ
ว่าให้คนส่งก่อน
เอาไปก่อน เดี๋ยวรอนะ
อะไรพ่อจะเติมให้ไหม
เอาไปดูเอาแป๊บเดียว ไม่
รอกันเยอะใจเย็นใจ
เดี๋ยวไปเอาน้ำต้อยกันมา
เอาน้ำน้ำคุณอ่ะนี่จัดการน้ำ โอ้ประเทศไทย ของฉันด้วย เว้ย
อยากได้เนาะ
ไม่รู้
เงินลอยต่อเงินลอย
เออ
อยู่เย็นเป็น
เอาเขากัน
ไป กันนี่ละ
ได้ได้นะ
อันว่ามีอะไรบ้างเนี่ยฮะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยืนลูก
พูดให้เจ็บอยู่เย็นเป็นสุข ไปทางใดก็ให้ถ้าให้ให้นี่เลย
มวยขัน
เพื่อ
ขโมยขันไป ชัดชัด อ๋อชัด โอ้ขันใหญ่เลยขอให้สุขภาพแข็งแรง
อยู่ให้กิน ให้ได้หลาย
ว้าข้าจงขอเราจะขวด ขอเราขวด
ได้ไปได้